แนวทางการเตรียมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนชินนุกูลวิทยา ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การเตรียมการก่อนการเปิดเรียนมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติของนักเรียน ครู บุคลากรทุกคนในสถานศึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน และสร้างความปลอดภัยแก่ทุกคน โรงเรียนชินนุกูลวิทยาจึงกำหนดให้มีแนวทางปฏิบัติการเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียน ดังนี้ หนึ่ง การประเมินความพร้อมก่อนเปิดเรียน โรงเรียนชินนุกูลวิทยาได้ประเมินตนเองเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนผ่านไทย Stop โควิด ผ่านการประเมินทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ ได้รับใบประกาศรับรองมาตรฐานจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สอง การเตรียมการก่อนการเปิดเรียน โรงเรียนชินนุกูลวิทยาได้ดำเนินการตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ตามหลักเกณฑ์การเปิดเรียน ตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง องค์ประกอบด้านกายภาพ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา มีอาคารสถานที่ในการสนับสนุนการบริการ และเป็นที่สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนที่ปลอดภัย สอง องค์ประกอบด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนชินนุกูลวิทยา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากหน่วยงานภายนอก เป็นคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมรับทราบแนวปฏิบัติ ในการขอเปิดเรียนภาคเรียนที่สอง พร้อมลงมติให้ความเห็นชอบร่วมกันในการจัดพื้นที่การเรียนการสอน ในรูปแบบ Sandbox Safety Zone in School คณะกรรมการประกอบด้วย หนึ่ง นางทัศกรปราณปรีชากุล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประธานกรรมการ สอง นายสรกฤษปราณปรีชากุล นายกเทศมนตรีตำบลเขาน้อย ผู้แทนฝ่ายปกครอง สาม นางสาวพรชิตาจันแจ้ง ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ สี่ นางเทียนเจริญภูลเกิดเมือง ผู้แทนฝ่ายสาธารณสุข กรรมการ ห้า นายธนงศักดิ์กิติสุภกุล ผู้แทนชุมชน กรรมการ หก นางสาวปวีณาบุญกอง ผู้แทนผู้ปกครอง กรรมการ เจ็ด นายมงคลวงศ์วิสุทธิ์ ผู้ที่ประธานมอบหมาย กรรมการ และ แปด นางสาวปรีชยาเลื่องเลิศ ผู้ช่วยเลขานุการ กรรมการ สาม องค์ประกอบด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา มีใบรับรองผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิด ของกรมอนามัย และปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ มีห้องกักตัวดูแลผู้ป่วยเบื้องต้น ที่มีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก ก่อนส่งเข้ารับการรักษาลำดับต่อไป มีการดูแลและควบคุมการเดินทางของนักเรียน ระหว่างบ้านมาโรงเรียน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนงดจัดรถรับส่งนักเรียน โดยขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองที่ได้รับการฉีดวัคซีน หนึ่งถึงสอง เข็ม เป็นผู้มาส่งนักเรียนที่บริเวณจุดคัดกรอง จุดรับส่งที่โรงเรียนจัดขึ้น มีจุดคัดกรอง วัดไข้ ครู บุคลากร นักเรียนทุกคนที่เข้ามาในสถานศึกษา และผู้มาติดต่อ มีจุดรับส่งสิ่งของอาหาร โรงเรียนจัดทำแผน เอกสาร หลักฐาน รับการติดตามประเมินความพร้อมโดยทีมตรวจ จากศึกษาธิการจังหวัด และสาธารณสุขอย่างเป็นระบบ การเตรียมความพร้อมของครูบุคลากรและนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียนชินนุกูลวิทยาจำนวน ห้าสิบสอง คน ได้รับการฉีดวัคซีนคนละสองเข็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูบุคลากรนักเรียนทุกคนต้องได้รับการตรวจ เอ ที เค จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องด้วยโรงเรียนได้ตั้งอยู่ในจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดง โดยทางโรงเรียนได้ประสานงานขอความร่วมมืออนามัยโรงสูบ และอาสาสมัครที่มีความชำนาญในการตรวจ เอ ที เค เข้ามาตรวจนักเรียน ครู บุคลากร ตามวันเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดขึ้น เมื่อทราบผลแล้ว ทางโรงเรียนจะดำเนินการแบ่งกลุ่มนักเรียน สลับวันมาเรียน และทำการสุ่มตรวจนักเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ ครูบุคลากรนักเรียน มีแผนการทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมการเข้ากลุ่มร่วมกัน สี่ องค์ประกอบด้านการดำเนินการของโรงเรียน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ โดยจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน จำแนกเป็นระดับอนุบาล หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน จัด แปด ห้องเรียน ขนาดพื้นที่ห้อง หกคูณแปด ตารางเมตร จัดการเรียนการสอนรูปแบบที่หนึ่ง แบบชั้นเรียนปกติ ตามหลักสูตรสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ระดับประถม ห้าร้อยเก้าสิบสาม คน จัด สิบแปด ห้องเรียน ขนาดพื้นที่ห้อง เจ็ดคูณเจ็ด ตารางเมตร การจัดการเรียนการสอนรูปแบบที่สี่ แบบสลับวันมาเรียน นักเรียนครูบุคลากรในโรงเรียน ต้องประเมิน ที เอส ที หรือไทยเซฟไทย สามวันต่อสัปดาห์ โรงเรียนมีแผนดำเนินการตรวจ เอ ที เค ทุกคนก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนในรูปแบบ ออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องด้วยโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสีแดง โรงเรียนกำหนดนโยบาย บทบาท หน้าที่นักเรียน ครูบุคลากร ปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัย หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริมอย่างเข้มข้น นักเรียน ครู บุคลากร ต้องบันทึกไทม์ไลน์ กิจกรรมประจำวัน และการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ แต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนได้ดำเนินการปฏิบัติตามแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้มงวด สำหรับโรงเรียนประเภทไปกลับ ประกอบด้วย หนึ่ง ประเมินความพร้อมผ่านไทย Stop Covid มีใบประกาศรับรอง สอง มีแผนการทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble จัดห้องเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เว้นระยะห่างนักเรียนไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร สาม โรงเรียนจัดระบบให้การบริการอาหารกับนักเรียน ตามหลักสุขภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ สี่ การจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนชินนุกูลวิทยา ประกอบด้วยการระบายอากาศภายในอาคาร เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศก่อนและหลังการใช้งานอย่างน้อย สิบห้า นาที การทำความสะอาด ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวทั่วไปด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันละสองครั้ง คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค ทำความสะอาดจุดบริการน้ำดื่มและภาชนะบรรจุน้ำดื่มทุกวัน เปลี่ยนไส้กรองน้ำตามระยะเวลาที่กำหนด การจัดการขยะ มีถังขยะแบบฝาปิด สำหรับรองรับสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วประจำห้องเรียน มีการคัดแยกขยะถูกวิธี ห้า โรงเรียนมีสถานที่แยกกักตัวชั่วคราว รวมถึงแผนเผชิญเหตุ ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ โดยขอความร่วมมือกับสถานพยาบาลที่ดูแลอย่างใกล้ชิด หก มีการดูแลควบคุมการเดินทางของนักเรียนจากบ้านมาโรงเรียน ตามแผนที่ที่ผู้ปกครองแจ้ง โดยหลีกเลี่ยงการเข้าไปสัมผัสพื้นที่ต่างๆ เจ็ด โรงเรียนมีนักเรียน ครู บุคลากรในสถานศึกษา ที่สามารถตรวจสอบได้ ประกอบไปด้วย ผลการประเมิน ที เอส ที ผลการตรวจคัดกรองหาเชื้อ เอ ที เค และประวัติการรับวัคซีน สถานประกอบการกิจการที่อยู่รอบรั้วสถานศึกษา ผ่านการประเมินไทย Stop Covid